สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกับอากาศ เช้า วันทำงาน วันจันทร์ทำงาน แล้วก็วันฝนตกด้วย ฝนตกปล่อยๆ ตั้งแต่เมื่อคืน เราตื่นมาประมาณ ตีสอง ตีสาม ประมาณนี้ ตกปล่อยๆพรำๆ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์มาเป๊ะเลย ออกไปไหนไม่ได้ ทำงานในบ้าน ดู ดอกไม้สวยของเราโดนฝน ช่อใหญ่ พอโดนน้ำก็เลยลู่ลงมา ตามน้ำหนัก เห็นไหมคะ บรรยากาศสดชื่นดี เสียงนกร้อง แม่ยางทองสูงตระหง่าน อยู่คู่กัน ให้ร่มเงากับบ้านเราด้วย มีเขาอยู่เหมือนเรามีเพื่อนบ้านเลยนะ เหมือนมีเพื่อนบ้านเหมือนมีคนดูแลอ่ะ ไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่มันก็เป็นความสุขใจอย่างหนึ่งเนาะ ใช่ไหมคะ ความคิดแต่ละคนเราก็ห้ามกันไม่ได้ใช่ไหม เพื่อนๆ วันนี้วันทำงาน ตื่นกันหรือยังคะ หรือว่ากำลังอยู่บนรถ กำลังไปทำงาน ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ ใช้รถใช้ถนน อย่าประมาทนะคะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ ดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะเนี่ย ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลยหน้าฝนก็ดีอย่างหนึ่ง ต้นไม้สีสวย เขียวชอุ่มไปหมด ดูใบกล้วยเราสิ โดนลมแตกยับหมดเลย เห็นไหมคะ แตกยับหมดเลยกล้วยประดับ แต่เขาก็เขียวสวยดี ต้นไม้เล็กๆ พอได้เจออากาศแบบนี้ก็เหมือนจะดีอกดีใจ ออมทองค่ะ เราเลี้ยงไม่ค่อยเก่งอ่ะ ให้เพื่อนไป แยกหน่อให้เพื่อนไป เพื่อนเขาเลี้ยงได้งามสวยมากเลย แต่เราเลี้ยงไม่เก่งหรือว่าเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลเขาด้วยมั้ง เราก็เลยได้ต้นแค่นี้ แต่เขาก็สวยแล้วนะ อันนี้กวักมรกต ไม่ใช่สิ ราชินี กวักมรกตอยู่ด้านล่าง อันนี้กวักราชินี กวักราชินี นี่ค่ะ ต้นไม้เล็กๆน้อยๆ เศรษฐีวินสันกำลังจะออกดอก เห็นไหมคะ เศรษฐีวินสัน กำลังจะออกดอก ได้บรรยากาศยามเช้าฝนพรำ ทุกอย่างก็ดูเหมือนดีอกดีใจ สดใส เขียวไปหมด เบิร์ด ตอนนี้เราตัดแต่ง ต้นไป เอาดอกที่เขาแห้งแล้วออก อันนี้เป็นดอกใหม่ที่เพิ่งเริ่มจะออกมาให้ดู ปลูกไว้ช่วยกรองอากาศกรองแสงค่ะ บ้านเราตอนปลูกใหม่ๆ เกรดดินออกหมด ไม่มีต้นไม้เลย เราต้องรีบปลูกต้นไม้ ปลูกวันละหลายสิบต้น 1 ปีเราได้เต็มสวนเลย <laughs> เห็นไหมคะ มีผลไม้ มีมะม่วง มีกล้วย อันนี้ลูกแตก ก็เลยสุก มีฝรั่งสองต้น มีมะละกอ มีชมพู่ ชมพู่อะไรนะ ซื้อเพชร ซื้อ ทับทิมจันทร์มา แต่ชมพู่เราพอออกลูกมากลายเป็นเพชรสายรุ้ง แต่เขาติดเต็มต้นเลยนะ เราได้กินไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังบำรุงต้นอยู่ จะให้เขาติดอีกรอบหนึ่ง เคยถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูแล้ว แต่ตอนนี้ลงไปไม่ได้ฝนตก ตอนนี้ก็เป็นฝรั่งที่ติดดกมาก ได้เก็บกินทุกวันเลย เพราะว่าเขาจะติดทยอยทยอยกันนะเนาะ แล้วก็ห่อไว้ แล้วก็ได้เก็บกินได้ทุกวันเลย ก็เนาะ ชีวิตบ้านสวน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ให้ดูมุมสูง ย้อนแสงนิดนึง โอเคนะคะเพื่อนๆ มาอัปเดตสถานการณ์ของเช้าวันจันทร์วันฝนตกพรำๆให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกัน โดยเฉพาะอยู่กันต่างสถานที่เนาะ ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าชอบหรือถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รักแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ